นะประธานาธิบดีปูตินชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนสูงถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนั้น นั่นก็หมายความว่า เขาจะอยู่ไปอีกหกปี นี่เลยหัวข้อวันนี้ไงว่า เกมการเมืองโลกนะครับ หลังจากประธานาธิบดีปูตินชนะการเลือกตั้งจะเปลี่ยนแล้วนะครับนะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้นะครับ ผู้คนก็ยัง คลางแคลงอยู่ว่า ถ้าเกิดประธานาธิบดีปูตินคะแนนนิยมตกต่ำนะหรือพ่ายแพ้การเลือกตั้ง นะซึ่งมีบางคนแอบคิดนะว่า เขาจะแพ้การเลือกตั้ง นั่นก็คือเกมการเมืองในรัสเซียจะเปลี่ยน นะถ้าการเมืองในรัสเซียเปลี่ยนเกมการเมืองโลกก็เปลี่ยน ใช่ไหมโดยเฉพาะนโยบายด้านการต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้ก็รู้อยู่ว่ารัสเซียเนี่ย กำลังเป็นหนึ่งในห้าประเทศใหญ่ที่กำลังก่อตั้งกลุ่มบริกส์ แล้วก็มีสงครามกับยูเครน นะสงครามยูเครนก็คือการทะเลาะกับนาโต้แล้วก็สหรัฐอเมริกาใช่ไหม แต่วันนี้ผลออกมาเป็นแบบนี้แสดงว่าอะไรครับ ประชาชนชาวรัสเซียนะครับ หนุนเขาอยู่ และจากการสัมภาษณ์ผู้คนมากมายก็บอกว่า วันนี้ประธานาธิบดีปูตินนี่นะครับคือคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะบริหารประเทศต่อ เพราะว่ายังหาใครที่มาแทนที่เขาไม่ได้นี่คือเสียงสะท้อนจากประชาชนชาวรัสเซีย ดังนั้นเมื่อ สิ่งที่ เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ การที่มีประชาชนหนุนเขาถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ก็สามารถที่ให้ประธานาธิบดีแสดงว่าประชาชนสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างที่ประธานาธิบดีปูตินทำ และที่สำคัญคือประธานาธิบดีปูตินเนี่ยครับ จะอยู่ไปอีกหกปีนะครับ ดังนั้นชาติตะวันตกโดยเฉพาะนาโต้นี่หนาวเลยครับตอนนี้ วันนี้นะครับ นะหลายๆชาตินะครับโดยเฉพาะในโลกตะวันตกนี่ กำลังจะเข้าสู่การเลือกตั้งครับยังไม่มีการเลือกตั้งนะครับ อ่าฉะนั้นช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้นะครับ อเมริกาก็จะเลือกตั้งปลายปีใช่ไหม นั้นอเมริกาก็ ไม่กล้าทำอะไรผีผามแล้ว เพราะว่านโยบายของ ประธานาธิบดีคนปัจจุบันนี่ถ้าเดินการเดินเกมผิดพลาดก็จะแพ้เลือกตั้งเลย ส่วนคนที่กำลังจะมาใหม่ นะครับ ก็พร้อมเลยที่จะหยิบยกเอานโยบายที่ผิดพลาดของประธานาธิบดีปัจจุบันเนี่ย มาเป็นประเด็นในการโจมตีฉะนั้นการ ขยับอะไรต่างๆนะครับในประเทศของกลุ่มนาโต้เนี่ยนะครับ จะเป็นเรื่องที่ยากมาก นะ มีประธานาธิบดีมาครงของฝรั่งเศสที่ออกมานะครับ ส่งสัญญาณว่าจะส่งทหารเข้ารบอะไรนะก็ ก็เพียงเพียงแค่คำพูดซึ่ง ไม่มีการปฏิบัติจริงนะเพียงว่าพูดเรียกตีนเขาว่ากัน <laughs> นะเอาละครับ ทีนี้นะครับโลกฝั่งนี้นะครับ เรามาดูที่ว่า ปูตินอยู่อีกหกปี ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ก็จะอยู่อีกแปดปี นะครับไม่ต้องพูดเลยนะว่าพันธมิตรของ สีจิ้นผิงกับปูตินคืออะไรครับ คิมจองอึนใช่ไหม คนนี้อยู่แบบไม่มีวาระอีกต่างหากนะ เป็นประเทศที่มีนิวเคลียร์ในการบอกแล้วที่มันคือ เขาไม่มีวาระในการดำรงตำแหน่ง นะครับ ส่วนอิหร่านนะครับอีกหนึ่งชาตินะครับนะที่เป็นผู้ก่อตั้งบริกด้วยกันนี่ครับ อันนี้ก็ไม่มีวาระนะครับใช่ไหม โคเมนีก็อยู่ไม่นานนะ ดังนั้น ผู้นำในกลุ่มบริกส์แล้วก็พันธมิตรของรัสเซียและจีนนี่ ล้วนแต่อยู่อย่างน้อยนะครับน้อยสุดก็คือหกปี ยังไงในขณะที่ชาติตะวันตกหลายคนกำลังจะหมดวาระครับ กำลังจะเลือกตั้งใหม่ ผมนึกบอกไงว่านี้เกมการเมืองโลกเริ่มเปลี่ยนแล้วเริ่มย้ายข้างแล้ว นะครับนะนี่คือว่าดีลนาบโลกนะครับ กำลังจะย้ายเทฝั่ง จากกลุ่มเศรษฐีเก่า นั่นคือชาติตะวันตกนาโต้แล้วก็สหรัฐอเมริกาวันนี้กลุ่มเศรษฐีใหม่นะครับนำโดยจีนนะครับกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจโลกและที่สำคัญนะครับในกลุ่มนี้นะครับประชากร หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ แค่ไม่กี่ประเทศนี่นะครับ มีประชากรนั่นคือตลาดขนาดมหึมา ดังนั้นหลายชาติเนี่ยครับมีการคาดการณ์ว่าชาติตะวันตกนี่ประธานาธิบดีหลายคนที่จะลงเลือกตั้งที่กำลังจะถึงนี้ มีโอกาสสอบตกสูงมาก นะครับ ถ้าเกิดใช้คนเดิมนะครับสถานการณ์ ก็ลำบากแล้วแหละเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าฝั่งนี้ แต่ละคนมีวาระ ยาวมาก ส่วนไอ้คนมาใหม่แน่นอนนะครับแสดงว่า เขาไม่สนับสนุนนโยบายของประธานาธิบดีคนปัจจุบันใช่ไหมเขาจึงเลือกคนใหม่ครับดังนั้นโฉมหน้าเกมการเมืองโลกนะครับ หลังจากนี้ก็จะเปลี่ยนไป ดังนั้นผมวิเคราะห์ต่อนะครับ นะด้วยมุมมองของนักวิชาการเสื้อกล้ามคนนี้นะครับ ก็มองว่า โอกาสที่ ปูตินจะเผด็จศึกยูเครนเนี่ยก็สูงแล้วเพราะว่านะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องคะแนนนิยมแล้วอย่างน้อยอยู่อีกหกปี นะครับ นะโอกาสสูงมาก ที่ ปูตินอาจจะใช้โอกาสนี้ ในการเผด็จศึก นะครับ หรือ อาจจะไกลไปถึงขนาดรวบรวมชาติ ชาติที่เคยเป็นสมาชิกของสหภาพโซเวียตนะครับ นะ สหภาพโซเวียตนี่ครับตอนล่มสลายเนี่ยได้แตกเป็นประเทศเล็กประเทศน้อยถึงสิบห้าชาติ นะครับท่ามกลางการล่มสลายนะครับ กลุ่มชาติโลกเสรีทุนนิยมนี่ก็เข้าไปแทรกแซง เข้าไปให้การสนับสนุนในการแยกตัวใช่ไหมครับ แต่แยกตัวไปแล้วก็ไปไม่รอดครับ นะครับไปไม่รอด นะครับหลายบางชาติถูกดึงก็เป็นสมาชิกนาโต้ ใช่ไหมครับเพื่อจะเพื่อจะทำให้ทำลายรัสเซียใช่ไหมครับทำลายสหภาพโซเวียตนะ แต่ว่าคุณรู้ไหมครับว่าวันนี้นะครับ มีหลายชาตินะครับอยากจะกลับไปเป็นสหภาพโซเวียต อยากกลับไปเป็นประเทศที่มีความยิ่งใหญ่นะ นะ ดังนั้นโอกาสนี้ ผมก็ไม่แน่ใจนะก็เดากันเองนะผมก็ไม่รู้หรอกว่าถูกหรือผิดแต่ก็ ดูจากข้อมูลที่มีอยู่ในมือนี่ ผมว่าไม่แน่ นะเพราะผลการเลือกตั้งคะแนนปูตินสูงเหลือเกินเนี่ย เขาอาจจะอาศัยโอกาสนี้ ในการทวงความยิ่งใหญ่ของชาติ รัสเซียนะครับกลับมาเป็นสหภาพโซเวียตเหมือนเดิมนะเพราะหลายๆประเทศที่แยกตัวไปวันนี้นะ ไม่ได้ดีกว่าเดิมนะครับ กลับแย่กว่าเดิมนะครับฉะนั้นการกลับมารวมอยู่ในรัสเซียเนี่ย จึงน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด นะครับเมื่อมีหลายๆชาตินะ อยากจะรวมกับรัสเซีย รัสเซียก็อาจจะถือโอกาสนี้ในการผนวกดินแดนของ ยูเครนมาเป็นส่วนหนึ่งเลยเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วใช่ไหมครับ ก็กลับ มาเป็นสหภาพโซเวียตเหมือนเดิมก็ยังได้ใช่ไหมก็ต้องจับตาดูกันต่อไป อันนี้ผม ก็แค่พูดดักคอยก่อนไม่รู้ว่าใครจะคิดแบบผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ผมดูจากการเลือกตั้งนี้ผมก็เลยเชื่อว่ารัสเซียเปลี่ยนไปแน่นอน นะครับ